สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้า
ครับ <coughs> ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณยายทองม้วนครับท่านผู้ชมครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ เลขของคุณยายครับ เลขก็เข้าตรงๆเลยเนาะคุณยายเนาะที่คุณยายฝันในงวดที่ผ่านมามันก็ออกบ้านเลขที่ของคุณยายครับบ้านเลขที่ของคุณยายนั่นก็คือ37ครับท่านผู้ชม ครับ คุณยายทองม้วนก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับสำหรับงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันอีกเที่ยหนึงครับว่าคุณยาย ฝันว่าจังใดแล้วก็ได้ เลขเป็นตัวใดครับ เพื่อมักเลขนำคุณยายทองม้วนครับ ยาย
จ้า
คุณยายฝันแล้วแม่นบ่ครับโค้งสุดท้าย
ฝันแล้ว
ครับฝันว่าจังใดครับคุณยาย
ฝันว่า คนเขานั่งขี่ นั่งขี่แล้วมาพงมาติดผ่าย่ายย่ายยางไป กะบ่ไกลกันดอกยางไกลไปดอกขี่มันปลูดมากเต็มเบิดผ่าย่ายนี่
ครับครับ
มิตรน้ำมันหรอเต็มผาย่ายย่ายก็ด่า
ครับ ไอ
ด่ามันก็บ่ปาก
ครับ ในความฝันเนี่ยเดี๋ยวยายลองเว้าทั้งเบิด
เออความฝันย่ายล่ะจังสิ
บ่ไอในความฝันน่ะยายลองเว้าทั้งเบิดให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ว่ายายไปเฮ็ดหยังแล้วถึงไปเจอไอ้ขี้มันเปื้อนตะของนี่
เอ
ครับ
อย่ายก็ย่างออกไปออกจากบ้านนี่ล่ะ
ครับครับ
ย่ายก็ย่างไปหยังออกไปพ่อเขานั่งขี่ นั่งขี่อยู่วันนี้ก็ย่ายก็ย่างกายไปมันก็ จังไหนมันยังสู้ออกมา
ครับ
สู้ออกมาเต็มผาย่ายย่ายก็ได้ด่า
ครับ
เออย่ายก็ย่างกายไปเขาก็บ่ว่าหยังดอก
อืมฝันซ้ำนี่บ่ครับยาย
เออแล้วยายกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่บ่ปากเขาก็บ่ปากยายก็บ่ปาก
ครับ
เออยายก็ย่างไปไป แต่จักไปพ่อผู้ใดดอกเขาเอาหยังให้ยายยายบ่ฮู้ดอก
ครับ จำได้ซ้ำนี่
เออจำได้ซ้ำนี่เขาป้อนถุงยางให้ยาย
ครับ
จะถุงยางหยังบ่ฮู้อันเดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ยายก็เลยมาเรื่อยๆมาไปก็เลยหูเมื่อ
ครับ รอบนี้คุณยายฝันว่าตะของเดินไป
เออ
บ่องใดก็บ่รู้เนาะไปเจอผู้ชายนั่งขี่อยู่
เออ
ครับแล้วคุณยายเดินผ่านไป ขี่มันก็แตกกระเด็นมาใส่คุณยาย
เออกระเด็นมาใส่คุณยายมันน้ำมันดอก
มันเปื้อน
บ่มัน ขี่ไปเละๆดอก
ครับ
น้ำมัน
เปื้อนเต็มตัวเลยบอกคุณยาย
บ่ตมตูหรอกเพียงขาเพียงแอวนี่
อ๋อก็คือ
ติดแต่ผ้าถุง
มันติดแค่ช่วงล่างของเฮา
ช่วงล่าง
ครับก็เลยด่าเขา
ด่าเขาเขาก็บ่ปาก
ครับแล้วผู้ชายคนนี้คุณยายรู้จักเพิ่นบ่
บ่
อ๋อบ่รู้จักเขานำ
ฮู้
ครับครับ รอบนี้ก็เป็นปริศนาอีกแล้วเนาะคุณยายเนาะ
เออก็บ่ได้แนมหน้ามันดอกเห็นแต่มันนางขี่อยู่ยายกายไปมันติดผ้าติดสิ่งกูเบิดตัวบักห่านี่วางสิ <laughs> ยายจะกลายไปเลยยายเครียดนะ
ครับครับ
เออ
ศูนย์แห้ง
เออศูนย์แห้งตีเนี่ยติดบอกกูสิไปทางไหนมันติดผาดติดหยังกูเบิดนี่ว่า
ครับครับ
แต่มันบ่ติดเปียกมันติดมองหันมองนี่เต็มอยู่แต่มันหัง
ครับ
ติดเบิด
อืมมันติดเบิดเนาะ คุณยายก็ศูนย์แห้งเครียดแห้ง
เออศูนย์แห้งว่าบักฮาเลยแล้วว่า
ครับผู้ชาย
เออผู้ชาย
ครับ
เขาก็บ่ปากเขาอยู่ซื่อๆเขาก็นั่งขี่อยู่
ครับ อืม
เออว่ะ
<laughs> เขาก็บ่เครียดหยัง
ฮะ
ครับแล้วไอ้คุณยายแล้วไอ้ คุณยายสิแก้ความฝันของเจ้าของนี่ เป็นตัวเลขตัวใดเอาที่คุณยายเข้าใจ
ยายก็ว่าน้ำมันพุ่งมาถือยาย
ครับ
ถือผ้าถุงยายนี่
ครับ
น้ำมันก็เป็นหนึ่งแล้วว่า
ครับครับ
ขายายสองขายางไปมันก็เป็นสอง
ครับ
ขี่มันก็เป็นแปด จะว่าจังได
128บ่คุณยาย
เออก็ว่าจังสั่นล่ะ
อ๋อ128
เออ
ครับ
นึ่งมันเต็มผ้าถุงยายอยู่นี่ขี่
แล้ว อืมครับ
น้ำขี่น้ำมันก็ต้องหนึ่งว่ะ
แม่น
เออขายายสองขายางก็เป็นสอง
ครับ ครับ เนาะคุณยายตีให้แค่หางเดียวคือ 128
เออแล้วแต่สอนผู้ชมเพิ่นสิตีเบิ่งเพิ่นตีแบบใดขี่น่ะ
ครับ อืม
ขี่มันติดยาย
ครับเอ้คุณยายแล้ว ผู้ชายขี่แล้วคุณยายก็ศูนย์นำมันสิมี50นำบ่
ฮะ
พอผู้ชายเฮาก็ตีเป็นเลขห้าเนาะ
จะเทผู้ชายเขาตีเป็นเลขไหน ผู้ชายมันเป็นหกเฮ้ยจังได
หกบ่
เออ
คุณยายตีเป็นเลขหก
เออไม่ว่าใช่กับหกบ่ว่าเฮ้ยจังได
ครับครับ หกหยัง
จักเด้ ขี่มันก็หนึ่ง
อันนั้นเฮาตีไปแล้ว
ตีไปแล้ว
ครับ
เออผู้ชายมันเป็นหยังบ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ชายมัน ตีว่าจังไดให้ท่านผู้ชมเขาตีเอาเองติ
ครับ
เออเฮาบ่ฮู้ตี
อืมครับ เดี๋ยวผมตีให้คุณยายอีกหางหนึ่งเนาะก็คือ50
เออ
ครับเพราะว่าผู้ชายที่ผมตีเป็นเลขห้าเด้
เออ
ครับเลขห้าแล้วคุณยายเครียดนำเนาะศูนย์นำก็เลยตีว่า50
เออ เครียดแล้ว 50
ครับ
เออ
อืมอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออ
ครับแล้ว คุณยายอายุเท่าใดครับปีนี้ครับคุณยายเกิดพศหยัง
พ.ศ. 2488
อ๋อ
เอออายุยายก็แม่น78
อ๋อ78ปี
เออ 78 ปียัง 79ล่ะ
คุณยายเกิดพศ ครับคุณยายเกิดพศ2488
เออ
อายุปีนี้ก็คือถ้านับตามพศก็คือ78ปี
เออ
ครับเพราะว่ามันสิเกี่ยวกับอายุของคุณยายนำเด้ เพราะว่า
เออ
ขี้มันกระเด็นใส่คุณยายเนาะน้ำขี้มันกระเด็นใส่คุณยายน่ะ
เออ เออ
มันเปื้อนเหม็นบ่คุณยายในความฝัน
มันก็เหม็นแล้วขี่เออ
<laughs> ครับครับ
จังได้ให้เขาน่ะ
อืมเครียดให้เขานำ
เออเครียดตี
ครับ
กูบ่เคยย่างผ่านผู้ใดสิขี่สุสเต็มสินกูอ่ะ
อืม ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ
เออ ประมาณนั้นล่ะฝันน่ะ
ครับ เพราะว่าคุณยายก็ตีตัวเลขได้ประมาณนี้เนาะตีตามความเข้าใจของเฮาเนาะ
เออ
ครับครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของคุณยายทองม้วนครับ คุณยายฝันว่าตะของโดนขี่โดนน้ำขี่กระเด็นใส่ครับ คนที่ขี่นั่นก็คือผู้ชายเนาะคุณยายเนาะคุณยายก็เครียดแห้งครับ
เออ
เครียดแห้งคุณยายก็ว่าให้เขาเนาะแต่เขาน่ะบ่เครียดบ่โกรธเฮาเนาะ
จ้า เออ เออ
ครับ คุณยายเลยตีตัวเลขให้ก็คือ อายุของตะของ ก็คือพศเกิดตะของคือ2488ครับ
เออ
ถ้าตัดก็เป็น88หรืออาจจะเป็น488ก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
เออ
ครับ
บ่ฮู้
แล้วก็อายุของคุณยายก็คือ78ปีครับในปีนี้ครับ แล้วก็ ตัวเลขที่คุณยายทองม้วนตีให้ครับท่านผู้ชมก็คือ128ครับ128เนาะคุณยายครับคุณยายตีว่า1ก็คือน้ำคุณยายว่าน้ำมันกระเด็นใส่ตะของ
เออ เออ น้ำมันก็หนึ่ง
ครับ2ก็คือคุณยายว่าเป็นขาสองข้างที่เดินผ่านไปครับเพราะว่ามันเปื้อนช่วงล่างไปเนาะเปื้อนแต่ขาเนาะคุณยายเนาะ
เออเพื่อนใจขา
ครับก็เลยตีใส่ว่าเลข2ครับ ส่วน อันเลข8ก็คือขี่มันเปื้อนกับในน้ำ8คุณยายเลยว่าตีเป็นเลข8 แม่นบอกคุณยาย
เออ เออ
ครับ กับประมาณนี้ครับแล้วผมตีเพิ่มเติมให้คุณยายก็คือ50ครับท่านผู้ชม ครับตัว
ให้ท่านผู้ชมมาตีเอาเองบัดนี้
ครับ ตัวเลขกับประมาณนี้ครับที่ผมกับคุณยายซอยกันตีเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ ก็ลองนำไปประกอบการเชียงโศกเบิงครับถ้ามักเลขที่คุณยายทองม้วนเพิ่นฝันครับ งวดของวันที่1 เมษายน 66 ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณยายมากๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางมาเล่าความฝันให้ฟังครับขอบคุณได้หลายครับคุณยายครับ
โชคดีจ้า
ครับ